ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับโอกาสที่ได้มาแบ่งปันพระธรรมพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้ครับ เอ่อ อย่างที่ผมพูดบอกไปนะครับนะเอ่อเทศกาลคริสต์มาสหลายๆคนจะรู้สึกมันผ่านไปค่อนข้างจะไวมากๆนะครับนะวันนี้ถ้าสัปดาห์นี้ยังคุยเรื่องคริสต์มาสคุณอาจตกเทรนด์ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะบอกว่าคริสตจักรผมยังไม่ได้จัดคริสต์มาสนะครับจะจัดวันที่สามสิบเอ็ดที่จะถึงนี้ เช้าวันนี้นะอยากจะ นำมาในหัวข้อ ที่เกี่ยวกับคริสต์มาสเหมือนเดิม แปลกดีนะครับผมยังคิดว่าคริสต์มาสยังไม่จบ นะฮะ คริสต์มาสยังไม่จบ คริสต์มาสเป็นไม่ใช่แค่เทศกาล แต่เป็นเหตุการณ์สำคัญของการมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์ และเช้าวันนี้อยากจะนำมาแบ่งปันว่าทำไม คริสต์มาสมันยังไม่จบลงในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม เรื่องราวดังกล่าวท่าน ผู้ปกครองกรีกเคยเอามาพูดไปครั้งหนึ่งแล้วเกี่ยวกับ โหราจารย์ เราทั้งหลายทุกคนได้ฟังในวันนั้นแต่ว่าเช้าวันนี้อยากจะนำมาแบ่งปันและมาขยายเพื่อเราจะเตรียมตัวเตรียมใจเข้าสู่การเปลี่ยนเข้าสู่ปีใหม่เข้าสู่การเริ่มต้น เช้าวันนี้จึงนำพระธรรมพระเจ้าจากพระธรรมมัทธิวบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสอง ขออนุญาตเล่านะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าอ่านอาจจะยาวนิดนึงนะครับเป็นเรื่องราวของโหราจารย์นะครับที่เข้ามาตามหาพระกุมารเยซู เอ่อแล้วก็ก่อนที่เขาจะไปพบพระกุมารนั้นนะครับตามดวงดาวแล้วก็ พยายามจะตามสืบค้นจนกระทั่งพบพระเยซูคริสต์ ขณะเดียวกันก่อนหน้าจะพบนั้นตัวเขาเองไปพบกับกษัตริย์คือเฮโรด แล้วก็แจ้งว่าที่เขามาเนี่ยมาด้วยเหตุผลคือการที่ มาเข้าเฝ้าพระกุมารที่กำลังจะมาเกิด เป็นกษัตริย์ของชาวอิสราเอล เมื่อเฮโรดได้ รู้ข่าวดังนั้นแน่นอนก็คงมีความว้าวุ่นใจว่ากุมารนี้เวลาเติบโตมาแน่นอนนะครับพูดถึงการเป็นกษัตริย์นะครับก็คงจะต้องมีการพูดชิงอำนาจนะครับง่ายๆนะครับนะลูกตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นต่อแล้วเดี๋ยวพระกุมารนี่เกิดแทนตัวเองแน่เลยแต่ว่าก็แจ้งโหราจารย์ไปว่า โหราจารย์กล่าวว่า เออ ถ้าเจอให้มาบอกด้วยนะครับแต่ว่าแน่นอนเมื่อโหราจารย์ตามดาวประหลาดดังกล่าวไปจนถึงพบพระกุมารจริงแล้วก็มีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาบอกโหราจารย์ให้เดินทางเลี่ยงไปอีกที่หนึ่งครับผมไปอีกทางหนึ่งไม่กลับไปทางเดิมไม่พบกับเฮโรด อย่างไรก็ตามเฮโรดเองก็เป็นเหตุการณ์หลังจากนั้นครับเหตุการณ์น่าเศร้ามากพอเฮโรดเห็นว่าโหราจารย์ไม่กลับมาสิ่งที่เขาทำก็คือสั่งประหารเด็กที่อายุต่ำกว่าสองขวบทุกคนในละแวกหมู่บ้านเบธเลเฮม เรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องราวเกิดหลังคริสต์มาสครับ มีคนพูดถึงว่าเหตุการณ์โหราจารย์มาเฝ้าพระกุมารเนี่ยเวลาเราดูภาพนะครับแม้แต่กระทั่งตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาหน้าโรงพยาบาลเรานะเราจะเห็นว่าทุกคนมาพร้อมกันหมดใช่ไหมครับ มาพร้อมกันหมดมีพระกุมารบังเกิดปุ๊บมี คนเลี้ยงแกะนะครับมาเข้าเฝ้าพร้อมกับโหราจารย์นะครับสามคนนะครับ มามาพร้อมกับทองคำกำยานมดยอบนะครับนั่งอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่ามีคนพูดว่าในการศึกษานะครับเขาบอกว่าความจริงเนี่ยตัวของโหราจารย์เองอ่ะตามมาทีหลัง คนที่มาจริงๆก็ไม่อาจจะไม่ใช่สามคนนะครับพระคัมภีร์ระบุแค่ว่านำทองคำกำยานและมดยอบมาเขาไม่ได้บอกนะครับว่ามากี่คนนะครับอาจจะมาเป็นแบบสิบคนหรือว่าอาจจะมาแค่สองคนถือสามอย่างก็ได้นะครับนะดังนั้นก็ไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามีมีมากี่คนอย่างไรบ้างนะครับก็ก็เป็นเรื่องราวในในช่วงคริสต์มาส ที่เกิดขึ้น เช้าวันนี้จึงอยากนำมาคุยในหัวข้อที่อยากจะแบ่งปันคือหัวข้อผมตั้งไว้ว่าคริสต์มาสนะครับนะ แห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อไหร่ก็ตาม เราพบพระเยซูคริสต์ชีวิตเปลี่ยน หนทางเปลี่ยน นะครับพบพระเยซูคริสต์ชีวิตเปลี่ยน หนทางเปลี่ยน โหราจารย์นะครับ เขาถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ มีความสามารถในยุคนั้นนะฮะ ถ้าถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะบางคนเขาเรียกนักปราชญ์นะครับปราชญ์ก็แสดงว่าเป็นผู้รู้ใช่ไหมครับเชี่ยวชาญในสหสาขาวิชานะครับนะ ถ้าพูดไป ตอนนี้อาจจะเป็นอาจารย์ อาจารย์นรินทร์ก็เป็นปราชญ์คนหนึ่งนะครับปราชญ์ด้าน พระวจนะพระเจ้านะครับนะเพราะว่าท่านก็ศึกษาด้านนี้มาโดยตรงครับผมก็อาจสมัยก่อนก็อาจจะเรียกเป็นปราชญ์ด้านสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย เราทุกคนนะครับนะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ หลายข้างหลายหนการดำเนินชีวิตนะครับ เหมือนเช่นเดียวกับนักปราชญ์เหล่านั้น เราเดินเสาะหา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มองหาความจริง และตาม คล้ายมองหาดาวประหลาด แต่เมื่อโหราจารย์หรือปราชญ์ ดังกล่าวได้พบพระเยซูคริสต์ จะเห็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป ไม่ใช่ความคิดแต่ชีวิตของเขาเหล่านั้นก็เปลี่ยนด้วย ดังนั้นเราทั้งหลายทุกคนผู้ทำภารกิจพระเจ้า ผมเชื่อแน่ว่าเราไม่ใช่เป็นแค่คนที่มาทำงาน ไม่ใช่เป็นแค่พนักงานขององค์กรแต่คนที่พระเจ้าทรงเรียกและมาพบพระองค์แน่นอนชีวิตเมื่อพบพระองค์แล้วการดำเนินชีวิตแนวทางวิธีการทำงานของท่านจะเปลี่ยน ประเด็นแรกที่อยากพูด คือการที่โหราจารย์แสวงหา นะครับและพบ โหราจารย์แสวงหาพระกุมารดังกล่าวด้วยความตั้งใจจริงนะครับ ตัวเขาเองในตอนนั้นไม่รู้เลยว่าจะเจอพระกุมารที่ไหนณจุดใดสิ่งที่เขารู้คือเขาต้องตามดวงดาวมาเฉยๆยอมมองหายอมก้าวออกจากจุดที่เป็นจุดเดิมบ้านเมืองเดิม ออกตามหาแสงสว่าง ที่มองเห็นอยู่ภายหน้า หลายคนที่มาทำภารกิจพระเจ้าในโรงพยาบาล คำถามแรกทำไมเลือกทำ อาชีพนี้ ทำไมเลือกที่นี่ หลายคนอาจจะมีประสบการณ์ในชีวิตที่อยากจะช่วยคน หลายคนอยากมีอาชีพการงานที่มั่นคง หลายคนอยากใช้ความรู้ความสามารถที่เราเรียนมาเพื่อให้เกิดประโยชน์ในงานหรือสาขาที่เราทำอยู่ เช่นเดียวกับนักปราชญ์ครับผม แต่เมื่อเราพบพระเยซูคริสต์ พบพระองค์ได้อย่างไร พระองค์ทรงอยู่กับเราในทุกวันทุกครั้งที่เรานมัสการพระเจ้าในช่วงเช้าเรื่องราวของพระองค์ส่งต่อมาถึงเราในทุกๆวัน ผมเชื่อแน่ว่าถ้าเราพบพระเจ้าจริงๆพบพระเยซูคริสต์ในคริสต์มาสทุกๆวันจริงๆงานเดิมจะไม่ใช่เป็นแค่งานธรรมดาแต่นั่นคือการทำภารกิจของพระองค์ไม่ใช่แค่การรักษาโรคแต่จะเป็นการดูแลมนุษย์ด้วยหัวใจของพระคริสต์ พระเจ้าไม่เคยอยู่ไกลเรานะครับทรงอยู่รอบข้างเราเสมอ ยิ่งเราทำงานภารกิจในสถาบันแห่งนี้ผมเชื่อแน่ว่าคุณรู้จักพระองค์คุณมีโอกาสได้ยินเรื่องราวของพระองค์ พระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบสามบอกว่าเมื่อเจ้าแสวงหาเรา เจ้าจะพบเรา ดังนั้นผมเชื่อแน่ว่าเราจะเป็นเหมือนนักปราชญ์นะครับที่เราจะแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าการค้นพบพระองค์ ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองคือการเมื่อเราพบพระองค์แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงในจิตใจ เช่นเดียวกับนักปราชญ์และโหราจารย์ เมื่อเขาพบพระกุมารสิ่งที่เขาทำคืออะไรครับ การถวายสิ่งที่เขาเตรียมมาซึ่งถือว่าเป็นของที่เป็นของล้ำค่าในชีวิตไม่ว่าจะเป็นทองคำกำยานมดยอบ เช่นเดียวกับชีวิตเรา เราพบพระเยซูคริสต์เรารู้จักพระเจ้า เรานมัสการพระองค์ในทุกเช้า ท่านเตรียมสิ่งใด ถวายพระองค์ เป็นชีวิต เป็นการงานเป็นแรงเป็นกำลังเป็นเวลาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านสามารถนำมาถวายพระองค์ได้และเมื่อท่านถวายพระองค์แล้วสิ่งที่สำคัญคือมุมมองและทัศนคติในการทำงานของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน คนไข้ที่มาพบเราทุกวันจะไม่ใช่เป็นแค่เคส แต่คนเหล่านั้นคือคนที่พระเจ้าทรงรัก เพื่อนร่วมงานที่อยู่กับเราจะไม่ใช่เป็นแค่ภาระหรือเป็นแค่คู่ขัดแย้ง แต่ก็จะกลายเป็นเพื่อนร่วมทำภารกิจ งานที่หนัก จะไม่ใช่เป็นแค่ความเหนื่อย แต่มันคือการโอกาสในการทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ดังนั้นให้เราเป็นเช่นดังโหราจารย์ พบพระองค์ชื่นชมยินดี ถวายสิ่งที่เรามี แน่นอนสิ่งเหล่านี้จะนำมาสู่ ชีวิตหรือทัศนคติของการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป และเมื่อทัศนคติของท่านเปลี่ยนแปลง จะนำมาสู่วิธีการทำงานที่เปลี่ยนต่อ นะครับ mindset เปลี่ยนวิธีการของท่านก็จะเปลี่ยน โหราจารย์ไม่กลับไปทางเดิมครับ ทางเดิมเป็นปัญหา ทางเดิมนำมาสู่ปัญหา คือการพบเหตุกลับไปพบเฮโรใช่ไหมครับ ก็จะกลับมากลายเป็นเรื่องราวที่อาจจะไม่ใช่คริสต์มาสที่เรารู้จักกันอีกต่อไป แต่โหราจารย์เลือกเปลี่ยนและกลับไปด้านอื่น กลับไปทางอื่น ทำไมเขาถึงเปลี่ยนครับ ทำไมเขาถึงเปลี่ยน ท่านดอกเตอร์กฤษพูดไปแล้ว เพราะมีทูตสวรรค์มาเตือนใช่ไหมครับ แต่ความจริงก็ด้วยความจริงเป็นเช่นนั้นก็จริง แต่สิ่งสำคัญก็คือโหราจารย์กลับไปทางอื่น ไม่ใช่เพราะแค่สะดวกกว่า ไม่ใช่เพราะว่าอยากไม่อยากเจอเฮโรด แต่สิ่งที่เขาทำมันเริ่มต้นจากการที่เขาเชื่อฟังพระเจ้าครับ พระเจ้าบอกให้ไปทางนี้ ทำทางนี้ เขาก็ทำ ดังนั้นเมื่อมุมมองเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน วิธีการแทนที่จะกลับไปวิถีเดิม เขาก็เปลี่ยนไป หนทางใหม่ของเราในการทำงาน อาจจะไม่ใช่เรื่องของการที่ หนทางเดิมที่เราเดินกันมา หลายครั้งอาจจะเป็นเรื่องของทางลัด ที่ทำให้เราสบาย โดยการลดคุณภาพของการทำงานลง อาจจะเป็นเรื่องของการทำงานโดยขาดจิตของการเป็นคนที่สำแดงความรักและความเมตตา อาจจะเป็นทัศนคติที่เย็นชาเหนื่อยหน่ายและเห็นแก่ตัว เหล่านี้คือหนทางเดิมที่เราก้าวผ่านกันมา ผมเชื่อแน่ว่าเมื่อเราพบพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกับนักปราชญ์ พระเจ้าทรงตรัสกับชีวิตเรา และพระองค์ทรงมองและบอกให้เราก้าวเดินในหนทางใหม่ เป็นหนทางแห่งความสัตย์ซื่อ หนทางแห่งการสำแดงความรัก และหนทางด้วยหัวใจการรับใช้ในทุกๆวัน พระธรรมโครินธ์สองโครินธ์นะครับ บทที่ห้าข้อที่เจ็ดบอกว่าฉะนั้นผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เช่นเดียวกับโหราจารย์ ท่านพบหนทางใหม่ และเลือกเดินทางใหม่แล้ว และประเด็นสุดท้ายที่อยากจะแบ่งปันในเช้าวันนี้คือเมื่อท่านเป็นคนใหม่ในพระคริสต์ ท่านเป็นผู้สร้างวัฒนธรรมใหม่ ในองค์กร เมื่อหนึ่งคนเปลี่ยน จะนำมาสู่ทีมที่เปลี่ยนแปลงและเมื่อหลายๆคนเปลี่ยนหรือทีมเปลี่ยน องค์กรแล้วก็วัฒนธรรมก็จะเปลี่ยนไปด้วย พระคัมภีร์ไม่ได้บอกนะครับว่าทูตสวรรค์มาปรากฏในนิมิตของโหราจารย์กี่คน อาจจะเป็นคนเดียว หรืออาจจะเป็นหลายๆคนก็ได้ใช่ไหมครับผมแต่ถ้าสมมุติว่า ปรากฏในคนเดียวนะครับนะคนนั้นเอาไปพูดบอกว่าต้องการการเปลี่ยนแปลงหนทางการเดินทางแล้วคนอื่นไม่เอาด้วย <laughs> นะครับ คุณก็กลับไปทางเดียวคุณคนอื่นบอกว่าจะกลับไปหาเฮโรดไง <laughs> เลี้ยงดีเอ่ออาจจะมีการกินเลี้ยงด้วยเจอพระกุมารกลับไปใช่ไหมครับอาจจะได้ของรางวัลใช่ไหมครับผมคุยกันหมดเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเอ้าเกิดทูตสวรรค์ปรากฏแค่คนเดียวนะครับหรือผมไม่แน่ใจเพราะว่าเรื่องราวในพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้บอกนะครับว่าทูตสวรรค์ไปปรากฏในนิมิตความฝันของกี่คนใช่ไหมครับทูตสวรรค์ไปเตือนเฉยๆนะครับไปเตือนทั้งกลุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่า เมื่อเรามีคอมมิตเมนต์ในการทำงานเป็นทีมร่วมกันนะครับองค์กรอยู่ไม่ได้ด้วยคนคนเดียวนะครับสิ่งสำคัญคือการทำงานเป็นทีม การเปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนแค่คนเดียวจะเพียงพอแต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงมีหนทางที่ดีแล้วทุกคนยอมรับการเปลี่ยนแปลงและก้าวไปสู่ด้วยกันผมเชื่อแน่ว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงการพัฒนาในการทำธุรกิจของพระเจ้าในองค์กรและในสถาบันของเราอย่างแน่นอน ดังนั้นเช้าวันนี้นะครับอาจจะดู เอาเทรนไปนิดนึงสำหรับเทศกาลคริสต์มาส แต่เรื่องราวของการพบพระเยซูคริสต์ของโหราจารย์ ผมเชื่อแน่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถใคร่ครวญคิดถึงและสามารถระลึกได้ในทุกเหตุการณ์ ทุกๆวันและไม่เอาเทรน และอย่างยิ่งในการเปลี่ยนเข้าสู่ ปีใหม่ ที่เราจะมาถึง ผมเชื่อแน่ว่าปีใหม่จะเป็นปีที่พระเจ้าทรงเปิดหนทางใหม่ชี้หนทางใหม่ให้เราเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบอกและชี้ให้โหราจารย์กลับทางเปลี่ยนทางและก้าวสู่หนทางใหม่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงอำนวยพรเราหน่อยทุกคนที่จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเมื่อเรารู้จักพระเยซูคริสต์ มีทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงนำสู่วิธีการทำงานใหม่ และผมเชื่อแน่ว่าเมื่อเราทุกคนเปลี่ยนแปลง ร่วมใจและไปด้วยกันเราจะพบองค์กรใหม่ที่พระเจ้าทรงตั้งพระทัยเอาไว้ให้เราทำภารกิจของพระองค์อย่างแน่นอนขอพระเจ้าทรงอำนวยพรครับผมร่วมใจกันในที่ฐานครับ โมทนาสาธุการข้าแต่พระเจ้าโมทนาขอบพระคุณพระองค์สการทรงเลือกทรงเรียกไถ่ทุกคนอยู่ใต้ร่มพระคุณของพระองค์ณที่แห่งนี้พระบิดาเจ้าข้า ขอทรงโปรดอำนวยพรเสริมกำลังประทานสติปัญญาเรี่ยวแรงความสามารถให้คนในการทำภารกิจพระองค์ทุกๆวันขออวยพรไม่ใช่แค่บุคลากรโรงพยาบาลแพร่คริสเตียนเท่านั้นแต่ขออวยพรไปถึงครอบครัวของเขาเหล่านั้นรวมถึงทุกคนที่ผ่านเข้าออกโรงพยาบาลรับข่าวประเสริฐของพระองค์ได้รับพระคุณพระพรมากมายจากพระองค์ทางด้านร่างกายสุขภาพเศรษฐกิจความสัมพันธ์ทุกสิ่งเหล่านี้ขอเป็นพระพรอย่างอุดมในพระองค์ด้วยจึงทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จ ลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน รักอันใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสโชค ดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อา ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ เจ้าอวยพรท่านสถานบาย